กระชากที่มาของมีมสไปเดอร์แมนชัก Masturbating Spider-Man นั้นเป็นมีมภาพปรับแต่ง มีที่มาจากซีรีส์แอนิเมชัน Spider-Man ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอน Electro the Human Lightning Bolt ในฉากนั้นเนี่ย Spider-Man กำลังหลบอยู่ใต้โต๊ะครับ ในขณะที่เขาเนี่ยต่อสู้กับวายร้าย Electro ที่ยิงไฟฟ้าใส่เขา แต่ว่าจังหวะหนึ่งของเรื่องเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าเขากำลังนั่งทำหน้าละห้อยอยู่บนโต๊ะทำงาน ที่จริงฉากที่ถูกนำมาใช้เป็นมีมเนี่ยถูกเปลี่ยนไปครับ ถ้าเป็นฉากในเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะคนละแบบกัน ภาพเนี้ยตอนแรกพบเป็น template ลงบน Meme Generator เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ที่เอาไว้ใช้ทำมีมครับ และก็เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมปี สองพันสิบสอง ผู้ใช้งาน Reddit ที่มีชื่อว่า Jaeger ศูนย์เก้า เนี่ยได้โพสต์ข้อความที่ว่านี่คือความรู้สึกของฉันตอนที่เลื่อนดูฟีดข่าว แล้วก็ลงภาพของสไปเดอร์แมนที่กำลังนั่งอยู่บนโต๊ะทำงาน พร้อมแคปชั่นที่ว่า ว้าว ผู้คนมีชีวิตที่ดีกันจังเลยนะ และฉันก็ทำได้แต่นั่งช่วยตัวเองอยู่ตรงนี้ และภายในหนึ่งเดือนมีมนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ผู้ใช้งาน Reddit ที่มีชื่อว่า Goodbye กันเนี่ยได้ลงโพสต์ไปยังหัวข้อกระทู้คำถามของโอบามา โดยที่แคปชั่นว่าทุกคนสนใจตั้งกระทู้ถามเรื่องของโอบามา แต่ว่าฉันเนี่ยก็แค่นั่งอยู่ตรงนั้นเพื่อช่วยตัวเอง หลังจากนั้นก็มีการเรียกมีมนี้ว่า Masturbating Spider-Man และนำไปใช้กับข้อความอื่นๆ มีการดัดแปลงภาพไปเป็นตัวละครอื่นด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็ต้องคอยติดตามกันนะครับ See you again goodbye สวัสดีจ้า